สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ กับพี่น้องครับแดดลมลมตกจังซี่นะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับนายโอเอครับจากช่องนายโอเอสายลุยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านสวนป่าไผ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องชมสวนนะครับ พี่น้อง สวนไผ่นะครับ ครับมื้อนี้ครับก็ ช่วงบ่ายๆนะครับแดดอ่อนๆนะครับ สี่โมงห้าโมงครับสิพาย่างชมสวนนะครับ พี่น้อง ย่างเล่นนะครับออกกำลังกายนะครับ พี่น้อง กับพี่น้องอันนี้เป็นสระนะครับสระกับป่าธรรมชาติครับบ่ค่อยได้ปล่อยนะครับ เพราะว่าป่าหลายครับอยู่นี่ บ่ได้ปล่อยจักเทื่อครับพ่อแม่พี่น้อง ครับห่มไผ่ครับนั่งเล่น ครับสิพาเข้าสวนไผ่ครับ สวนไผ่สวนแรกที่พี่น้องแนมเห็นอยู่หั่นนะครับ นั่นคือไผ่ซางหม่นนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาย่างชมครับ นี่ครับสวนไผ่บ้าน บ้านสวนป่าไผ่นะครับอยู่ติดกับ หนองควายนะครับนะครับที่พี่น้องแนมเห็นนั่นนั่น นั่นคือหนองควายนะครับ เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ พี่น้อง อันนี้ไผ่ปักกิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือไผ่ปักกิ่งนะครับ อันนี้คือไผ่ซางหม่นนะครับ อันนี้ก็บ่ค่อยได้เอากินปานใดครับไผ่ซางหม่นอ่า สิปล่อยมันเป็นลำนะครับ พี่น้องเพราะว่ามัน ดินหม้องนี้เป็นดินน้ำท่วมครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เลยบ่ค่อยได้ บำรุงมันปานใดนะครับ แต่ว่าถามว่าคันมันติดแล้วมันก็งามเลยครับนี่ครับพวกน้อยๆจังซี่มันก็ปกติหน้าครับพี่น้อง ก็เลยปล่อยไป ออกตลอดปีครับพี่น้อง ไผ่ซางหม่นนี่ มันสิบ่คือไผ่กิมซุ่งนะครับเดี๋ยวกิมซุ่งผมก็สิพาย่างไปเบิ่ง ไผ่ซางหม่นยามฝนนี่ออกดีแต่นายครับนี่ครับหน่อมันใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่มากๆครับหน่อนี่ บางคนก็ว่า หน่อไผ่ไผ่หวานมันบ่แม่นนะครับ มันบ่ได้ใหญ่ปานนั้นนะครับนี่ครับ มันก็ใหญ่ส่ำมันนะครับ มันก็คือคล้ายๆหน่อไม้สังไผ่นี่นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่ามัน มันบ่มีหนามว่าง่าย มันสิลำตรงนะครับ ลำหน่อไม้อันซางหม่นนี่ครับลำไผ่เขา มันสิตรงครับ เป็นลำตรงขึ้น คือจั่งไผ่ญี่ปุ่นนี่นะครับ มันสิบ่มีหนามคือไผ่สังไผ่ นี่ครับ แต่ละหน่อ ออกทุกกอแล้วครับ สับไปนำแหน่ก็มีครับ สับไปกินสับไปขายครับ พี่น้อง สับไปเฮ็ดหน่อไม้ดองก็มีครับ นี่ส่วนนี้ นี่ครับหน่อน้อยๆมันสิเป็นแนวนี้ครับงามงามครับ คันเอาไปแกงนี่ เนื้อมันสิออกเป็นสีชมพูครับพี่น้องไผ่ซางหม่น เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้หยังนี่มันก็งามครับพี่น้องหน่อไม้สดนะครับ พี่น้องหน่อไม้ถุง นี่ครับ อยู่นี่อ่าผมปลูกไว้นะครับไผ่ซางหม่นนี่ครับสิมีประมาณ สี่สิบห้าสิบต้นครับก็สิรอด รอดอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบต้นนี่นะครับ พี่น้องถ้านับเบิ่งได้ครับ นี่ครับ หน่อเขา ซ้ำนี่ก็เอาไปแกงแซ่บแล้วครับ พี่น้อง ซ้ำๆนี่ก็แกงได้แล้วครับพี่น้องนี่ ซ้ำนอนี่ ถ้าไผมักกินครับเอาไปนึ่งกินกับแจ่วกับหยังก็แซ่บเบิดครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ที่พี่น้องเนี่ยเห็นนี่ปลามันบังเป็นหนองหนองควายครับพี่น้อง ครับผมก็ปลูกไผ่นะครับแกมกับต้นไม้แนวอื่นคือกันนะครับ แกมกับต้นยูคาต้นกระถินนรงค์ครับเพื่อให้ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันไปนำกันนี่ครับพี่น้องต้นยุงกระปูครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตามจริงมันหลายอยู่ครับเขากระถมไปน้ำย่ำเขาก่อสร้างนี่อันนี้เขาก็พกกระสร้างประตูน้ำใหม่ๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ พวกรอดจากน้ำท่วมมันก็ มันใหญ่บ่พร้อมกันครับใหญ่ซ่าแต่ว่ารอดเบิดครับ ตายเป็นบางต้น นี่จังสิบ่เฮาสิบ่ตัดกินครับเฮาสิปล่อยมันเป็นลำครับพี่น้อง เพื่อพยุงต้น นี่ครับพี่น้องเพียบครับ ผมนี่สิบ่ได้อ้อมนี่หยังได้ครับพี่น้องเพราะว่าบ่มีไผกล้าลักของผมครับอยู่แถบนี้ แต่ได้ขึ้นชื่อว่านายโอเอสายลุยหรือครูโอนี่บ่มีไผกล้ามาใกล้อะครับ ผมบอกตรงๆ มีแต่พี่แต่น้องครับ แต่อยากมาขอกันดีๆครับผมให้เลยครับ ผมแทบสิบ่ได้ขายครับพี่น้องมีแต่แปรรูปขายครับ ขายเป็นนอนี่ผมแทบบ่ได้ขายเลยมีแต่ขุดให้กันกินซื่อๆนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับนอมันงามงามครับพี่น้อง นอใหญ่อวบนี่ครับพี่น้อง เป็นตอไปแกงที่ยัง ครับนี่คือสวนไผ่ซางหม่นของผมนะครับพี่น้อง บ้าน สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อบ้านครับพี่น้อง ต่อไปสิพาไปเบิ่ง สวนไผ่ กิมซุ่งบ้านพี่น้อง กิมซุ่งนี่ได้ผลผลิตมากมายครับขายได้กำไรนะครับ นี่ครับคือคลองห้วยอีเลิศครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ มันเป็นหนองน้ำอยู่ผมเห็นบ่พี่น้องติดกับคลองนี่เขาก็พกกระสางครับตามจริงผมปลูกกงยุงเต็มมาหยาเลยครับเที่ยวนี้ ว่าเพิ่นมาขอ ถมหน้าครับมันต้องขุดถมมันจังสิได้สร้างได้ นี่ครับตั้งปีกับให้หน้าของผมเบิดนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นว่า นี่แหละครับ ไผ่อันสังไผ่บ้านเฮาครับมีสองก่อครับ อยู่นี่ผมเฮ็ดไผ่หลายชนิดหลายพันธุ์นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินน้ำท่วมปลูกไผ่แล้วมันได้ผลผลิตครับแล้วก็มันตอบโจทย์ นี่ครับพี่น้องอุโมงค์ข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนี่ ก็คือสวนไผ่สังโอ้ยผิดโอผิดพี่น้องสวนไผ่กิมซุ่งนะครับ มองนี่แหละครับนิดหน่อยมักมาถ่ายรูปผู้โศกผู้สาวผู้บ่าวเขาพักมาถ่ายรูปเล่นนะครับพี่น้อง แล้วก็มันเป็นหม่องพักผ่อนของผมนํครับ นี่ครับตั้งแต่ก่อแรกก็ออกนอ น้องไผ่กิมซุ่งนี่ก็คือตอบโจทย์ครับน้ำท่วมนี่บ่มีตายแห่งเกิดดีแต่ในยามน้ำลงเกิดปุ๊บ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 ขึ้นครับ ตัดขายซุมื้อครับแล้วก็ ส่วนมากนี่สิตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับในฤดูแล้งนี่ หน่อไม้กิมซุ่งนี่ มันสิกิโลละสามสิบห้าบาทพุ่นเนี่ยครับพี่น้องมันก็ปีแพง ช่วงหน้านี่ก็คือหน้าฝนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้มันก็สิหลายผิดปกตินะครับมันก็สิหลายกว่าฤดูแล้ง นะครับ แต่ว่าหน่อไม้กิมซุ่งมันสิเกิดตลอดปีนะครับถ้ามีน้ำหดมัน นี่ครับพี่น้องครับพาย่างเข้าอุโมงค์ครับบัด อันนี้ก็มื้อวานนี่ก็ตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับล้อหนึ่งครับ ลางมื้อก็ได้สองล้อครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือคลองใส่ไก่หน้าผมครับ แต่ว่าด้านข้างนี้เป็นห้วยอีเลิศครับบ่อึดแต่น้ำหดครับพี่น้อง มันก็สิเกิดเป็นรุ่นเป็นรุ่นทดแทนกันครับสองสามมือใหญ่สองสามมือใหญ่สี่มือใหญ่นี่ครับ จังสี่จังสี่ก็บ่ตัดนะครับแต่ว่าถามว่าเอาไปกินได้บ่ไปกินได้แล้วครับ น้อยน้อยจังสี่ก็ไปกินได้แต่ว่าบ่เอาครับ เอาใหญ่ๆซ้ำขาครับ ซ้ำขาแล้วจังสี่เอาไปเฮ็ดครับไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองครับ นี่ครับพาพี่น้องย่างเบิ่งครับพี่น้องมือผมก็สิสั่นจักหน่อยเด้อเพราะว่าผมบ่มีอัน ขาจับมันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพี่น้องนี่ครับเป็นอุโมงค์ไผ่งามคืออย่างนี้นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าเขาครับ บ่เห็นเขาดอกมีแต่ผือ อันนี้เป็นคลองใส่ไก่ครับก็เป็นสระนะครับ พี่น้องนี่ครับต้นยุ่งผมกับปลูกเกี่ยมกันไป ครับเพื่อให้สภาพแวดล้อมมันดีนะครับ พี่น้อง ครับผมก็เฮ็ดหลายอย่างครับอยู่นี่ ในอ่าที่ผมวางแผนไว้ผมว่าสิเอาไผ่ตรงมาลงนะครับ อีกอยู่ครับพื้นที่ก็เหลือว่างหลายอยู่ครับ ไผ่ตรงไผ่บงหวานเนี่ยครับ แต่ว่าตอนนี้คือมีอยู่สามไผ่สี่ไผ่นะครับ ที่อยู่น้ำนี้ นี่ครับ ว่าซ้ำนี่ก็ พอดีแกงครับ พอดีเอาไปเห็นหน่อไม้ส้ม โอ้ยพี่น้องพุ่น นกเป็ดน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศริมคลองมีเบิดครับบัวแดงก็มี นี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง ซุ่มจังสีก็ ปล่อยครับ ปล่อยเป็นลำบางเทื่อเขาก็ปล่อยเป็นลำน้ำครับถ้ามันบ่งาม หรือมันงามก็ปล่อยครับ เพื่อให้มันพยุงกันอยู่ นี่ครับจังสีก็ปล่อยไป มีทุกหนอครับ มีทุกก่อ นี่ครับ มันก็สิประมาณถ้าตัดไป ลงสวน แม่ผมเพิ่นก็สิมาตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองนะครับ ก็ เป็นรอบนะครับ หาหกมือมาตัดเทื่อนึงเฮ็ดเทื่อนึงครับส่งตลาดครับก็พอได้ใส่ได้สอยเนี่ยครับ นี่ครับพี่น้องหน่ออวบๆใหญ่ๆครับ นี่เขาเอิ้นไผ่กิมซุ่งนะครับ หน่ออวบๆเลยครับ ลงรวดแขนผมนี่ แขนผม พุ่น มันซ้ำแขนครับพ่อแม่พี่น้อง งามครับ นี่ครับ อันที่พี่น้องเห็นนี่คือสายยางครับ สายยางตัวนี้นี่คือผมสูบไดโวนี่ครับอยู่สานี่คือสาใหญ่นะครับพี่น้องประมาณไรก็กลัวเลย ไรก็กลัวเพราะว่า สาแห่งนี้เอาไว้ทำการเกษตรครับเอาไว้เฮ็ดนาปัง สูบมาใส่ให้หน้าครับครับพี่น้อง อันนี้คือคว้างใส่ไก่ครับพี่น้องที่พี่น้องเห็น อันนี้คือสาครับพี่น้องผุนนะครับที่ฮอดผุนครับ ทางพุ่นก็เป็นไผ่กิมซุงกันครับปลูกอ้อมมาเลยครับพี่น้องปลูกอ้อมเลยปลูกอ้อมมา น้ำให้หน้าน้ำคู่กันแท้ นี่ซาแห้งนี่ครับ เอาไว้สูบน้ำครับทำการเกษตรโดยเฉพาะ สายยางนี่เอามาหดไผ่ครับ ไผ่นี่บ่ได้หดหลายเด้ปลูกหลายอยู่แต่ว่า หน้าแล้งนี่ผมสิหดแต่สายยางฮอดซ้ำนี่ครับพี่น้องเที่ยวนี่ประมาณสิบกว่ายี่สิบกว่าซ้ำนี่ครับ หน้าแล้งออกเบิดปีครับซ้ำนี่ก็พอขายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มีขายตลอดครับ นี่ครับพี่น้อง อุโมงค์ช่วงนี้เป็นอุโมงค์งามๆครับนิดหน่อยมักมาเล่นครับเขาก็มาขอถ่ายรูปแล้วก็ ขอนั่งเล่นนั่ง อันนี้เขาครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิ บอกเพิ่นตัดอยู่ครับเพราะว่ามัน ไผ่กิมซุ่งนะครับ ถ้าว่าความพอดีนะครับ ถ้าเฮามี ที่นะครับ ใบมันนี่เป็นปุ๋ยแล้วบ่ต้องไปใส่ปุ๋ยใส่หยังบำรุงมากมายนะครับเพราะว่ามันบ่ได้เป็น ไผ่ที่ต้องการ แร่อาหารหลายปานนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใบมันนี่คือแร่อาหารที่ดีที่สุดแล้วครับนี่ครับแต่ ยามผมว่างๆนี่ผมก็สิถือไม้กวาดมาครับถือไม้กวาดผมก็สิกวาดเป็นสองทางเลยครับอันนี้ผมคนบ่ทันมีเวลานะครับผมก็ยากนำโรงเรียนยากนำเด็กน้อยอยู่นะครับในช่วง ทั้งแข่งนั่นแข่งนี้นะครับทั้งกิจกรรมนะครับ ครับ ไอเดียนะครับหรือบอกสูตรนะครับอันนี้ผมกับ บ่ได้ถางนะครับบ่ได้ถางช่วง หน่อไม้กิมซุ่งนี่เฮาไว้ประมาณ แต่ละกอเอาไว้ห้าลำก็พอครับสี่ลำก็พอครับน้องก็ตัดแต่ว่ามันมีเวลาตัดมันก็เลยเป็นกอบางไงเห็นบ่พี่น้อง มันก็เลยอันนี้ตามจริงมันออกไปพยุงต้นสี่ห้า ลำมันก็พอแล้วนี่ครับพี่น้อง เบิ่งโลดหน่อไม้เกิดทุกกอครับพุ่นอยู่ในดงในหยังก็มีพุ่น กับสิพาพี่น้องย่างไปสุด เลยครับพี่น้อง ย่างเบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง พาชม เดี๋ยวผมกับสิพาย่างสุดๆแถวนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องตามจริงมันปลูกอ้อมไปพุ่นเลยครับพี่น้องพุ่นทางพุ่นกับที่หน้าผมคือกันครับผมปลูกเป็น ตรง โอ้ยมันเงียบบ่เห็นพี่น้อง นะครับตรงตรงคันแท่มองหันนะครับ คันแท่สาทางพุ่นมันก็เป็นคู่ใหญ่กันนะครับก็เป็นคู่คล้ายๆคู่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็สิมีไผ่อยู่คือกันครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไร่นาผมคือกันก็สิเป็นกลางไร่นานะครับเป็นเป็นทางกลางไร่นาเลยบนทางเราเป็นคันแท่กลางไร่นาครับ หอดหลังบ้านผมเลย นี่ครับพี่น้อง ออกทุกก่อครับ บ่ต้องห่วงว่าบ่ออกครับ นี่ครับมีหอดนกมีหอดหยังมาอยู่ครับเป็นธรรมชาติที่งดงามครับพี่น้องห่มดีแต่นาย นี่ครับอุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์งามครับพี่น้อง ตามจริงผมก็ถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งเกือบทุกปีนะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนผมก็ถ่ายบ้านมันบ่มีเสียง มาถ่ายเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ลำหน่อไม้นี่ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลำใหญ่ๆจังซี่นะครับ แต่มันเอียนนั่นก็ตัดออกน้ำอยู่เรื่อยอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ลำใหญ่ๆซุ่มนี่มันเอียนนี่ผมก็สิตัดออกครับ ตัดออกไปใส่ประโยชน์ นั่นเห็นว่าอู้นกเป็ด เจ้ามีเบิดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมีแต่น้อยใหญ่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อเพิ่นก็มาเอาครับเนี่ย นำมาเอาเพิ่นมาเอาเป็นชุดครับพี่น้องมันต้องมาเอาเป็นชุดนะครับมันเฮ็ดพร้อมกันเนาะเพราะว่าเฮ็ด มันไม่สมทรงตลาดมันต้องเฮ็ดพร้อมกันเนาะไม่ดองเนาะไม่ทุงมันสิเป็นรุ่นเป็นชุดนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมกับพายางมาเบิ่งสีสุดที่แหละครับพี่น้อง สุดแดนนะครับ มีต้นไม้นะครับพี่น้อง เอา ไหนๆมันก็มา เกือบสุดแล้วครับ สิพายางอ้อม นี่ครับพี่น้อง หลายนะครับ นี่ครับ ออกทุกกอครับเงี้ยไปกอได้ก็ออกนี่ครับสานี่มุมนี่งามครับ พอดีอันนั้นมันทึบ ปลาไผ่โพดอุโมงค์ไผ่ นี่ครับพี่น้องพุ่น ไผ่แต่พุ่นฮอดหลัง อันนี้เป็นสางามครับพี่น้อง สานี่ก็สิปลาหลายนะครับเพราะว่าน้ำท่วมบอกตรงๆปลาจากธรรมชาติไหลมาจากเซปลาเข้ามันยังมีเบิดครับ บ่ค่อยลงนะครับ บ่สูบบ่ไงถ้าไผกล้าสูบก็สูบแล้วนี่จักมือแล้วสิบก อู้ยตายแล้วนัว สองนัวนี่เพิ่นคือปล่อยไปเนาะ ลำมันหลาย เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาตัดนะ กับพี่น้องก็สิพายางไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อันนี้ผมก็สิเป็นคลิปยาวนะครับผมสิบ่ตัดนะครับ ช่วงใดมันสั่นหรือมันบ่มีเสียงก็ขออภัยนำนะครับ แต่ว่าอาจจะมีครับ เพราะว่าผมบ่ได้เอามือปิดลำโพงไว้คือเก่านะ ยางพาเบิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศงามครับ นี่ครับ เบิ่งเนี่ยผมพาพี่น้องย่างมาแต่พูนไกลๆย่างมาในอุโมงค์ แต่ว่าช่วงนี้มันก็บ่เป็นอุโมงค์ครับ เพราะว่าบ่เฮ็ดให้มันเป็นอุโมงค์ ปลูกที่กันเนี่ยอยู่ครับ เห็นหุงนำ มีทุกกอครับพี่น้องเห็นมันย่ำไปมีแต่หน่อไม้ <coughs> วันนี้มีซ้ำนี่ครับพี่น้อง ฮอดหลังบ้านก็เจ้าหั่นล่ะ เอาพายางไปเรื่อยครับ เมื่อยละ ครับพี่น้องก็เป็นที่หน้าผมนะครับ นี่ครับเป็นหน่อไม้ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นคู่สาที่ผมบอกว่า เป็นคู่สาคันกลางให้หน้าครับ ฝั่งนี้เป็นให้หน้าฝั่งนี้เป็นสาครับ ครับหน่อไม้มีทุกกอครับ ครับพี่น้องครับฟังทั้งนี้มันก็เป็นโฮมดีคือกันครับ ก็เป็นโฮมครับโฮมไปจนว่าสุดครับอยู่ข้างสา เป็นตะมานั่งกินเหล้ากินหยังดีแต่นายครับ ฟังทั้งนี้มันสิปลูกรุ่นฟังทั้งผุนครับฟังทั้งอุโมงค์ ฟังทั้งนี้สิปลูกปลูก ปลูกฟังเดียวครับพี่น้อง อันนี้ก็ออกหลายกันนะครับพี่น้อง กอหนึ่งนี่ออกตั้งหลายเนาะ นี่ครับ ก็ยังกอนี่ก็เต็มครับมีแต่หน่อไม้ ชุดใหม่กำลังออกครับเพราะว่าชุดเก่าตัดไป ครับ พี่น้องก็สิถามว่าเป็นหยังคือมีเก้าอี้เป็นจุดเป็นจุดนี่แหละครับหมองนั่งเล่นครับ ผมย่างอ้อมสวนไผ่นี่มือละสามสี่รอบเลยครับพี่น้องออกกำลังกายในช่วงแลง ครับพี่น้อง กอนี่ เห็นบ่หน่อไม้แบบลาย นะครับ ซ้ำนี่ก็พอแกงนะพี่น้องแกงแซ่บกำลังแกงแซ่บครับ กำลังพอแกง ครับพ่อแม่พี่น้องครับกะ นี่ครับ หน้าเขา สาน้ำครับผมพาพี่น้องย่างอ้อมมา ทั้งพี่กับเขาพวกกวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับกะ สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับมันย่างสุดไทยงั้นนะครับพี่น้อง ครับนายโอเอสายลุยนะครับก็พาชมนะครับ พาชมสวนไผ่นะครับก็ แนะนำนะครับเป็นวิทยาทานนะครับให้พ่อให้แม่พี่น้องนะครับ ได้ศึกษานะครับพี่น้อง ครับมีแต่ไผ่แหละครับอยู่นี่ ครับมีไผ่มีอ้อยมีบะซุนเนียวครับ พิแต่ว่ามันน้ำท่วมมันปลูก พวกพืชจิริกิรอกบ่ได้นะครับกับปลูกได้แต่นาแล้ง ครับก็ย่างฮอดสาแล้วครับ สาบังหันแล้วครับนี่ครับ พี่น้องครับผมก็สิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ